ยามใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกเธออย่าไปรังเกียจจงสรุปลงได้ในวัฏสงสารเพราะกรรมเป็นเหตุเราเองก็เคยตาบอดหูหนวกเช่นนั้นมาบ้างแล้วจงสงสารเขา อาตมาก็สงสารท่านบอกว่าพ้นจากสัตว์แล้วกรรมยังมีอยู่ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ตาบอดหูหนวก ถามว่า ไปอยู่ไสมาเนี่ยก่อนสมัยไปอยู่กรุงเทพสิบเก้าปี ไปอยู่ที่ปากเกร็ดนี่เก้าปี อาตมาถามว่าเห็นไหมล่ะปากเกร็ด บอกว่าสั่น อยู่ปากเกร็ดเก้าปีไม่เคยเห็นปากเกร็ด อยู่กรุงเทพทั้งหมดสิบเก้าปีไม่เคยเห็นกรุงเทพ อาตมาถามว่าเจ้าเชื่อบ่ล่ะว่ากรุงเทพมีมีตัวผมอยู่สิบแปดสิบเก้าปีผมว่าสั่น นั้นยังเป็นความเข้าใจถูกของตาบอดแม้เขาไม่เห็นกรุงเทพเขาก็เชื่อว่ากรุงเทพมี แต่คนตาดีไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ไม่เห็นชาติก่อนชาติหน้าจะปฏิเสธว่ามันไม่มีเพราะเหตุแห่งไม่เห็นเนี่ยใครจะโง่กว่ากัน กับตาบอดอยู่กรุงเทพไม่เห็นกรุงเทพแต่เชื่อว่ากรุงเทพมี